ชีวิตคุณกำลังเดินหน้า หรือกำลังติดอยู่ที่เดิม ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน ถ้ายังแบกบางอย่างไว้ คุณจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้เต็มที่ คนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนไปไกล ในขณะที่อีกหลายคนยังย่ำอยู่ที่เดิม หลายคนคิดว่าความสำเร็จต้องทำให้มากขึ้น แต่จริงๆ แล้วคำตอบคือ พวกเขากำลังแบกสิ่งที่ควรตัดออกไปจากชีวิตเอาไว้ คุณอาจพยายามเต็มที่แล้ว คุณอาจทำงานหนักทุกวัน แต่ถ้าคุณยังถือสิ่งผิดๆไว้ในมือ คุณไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้เต็มที่ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังวิ่ง แต่ใส่โซ่ถ่วงข้อเท้า คุณออกแรงมากแค่ไหนก็ไปได้ไม่ไกล เหนื่อยก็เหนื่อย ทุ่มเทแค่ไหนก็ยังอยู่ที่เดิม โซ่ที่ถ่วงคุณไว้คืออะไร คนที่บั่นทอนคุณ ความกลัวที่คอยสะกดจิตคุณ นิสัยผัดวันประกันพรุ่งที่คุณคิดว่า เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ แต่ความเป็นจริงคือ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไม่ได้ จนกว่าคุณจะเริ่มตัดสิ่งที่ฉุดรั้งคุณออกไป วันนี้ผมจะบอกห้าสิ่งที่คุณต้องตัดออกจากชีวิตทันที ถ้าคุณทำได้ ชีวิตคุณจะโล่งขึ้น เบาขึ้น และพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายปีที่ผ่านมา คุณยังไม่ถึงจุดที่คุณอยากไป มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยคือ ตัดคนที่ฉุดรั้งคุณไว้ออกไป ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องเลือกคนที่อยู่รอบตัวให้ดี ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน มีความสามารถแค่ไหน มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าคุณอยู่ผิดที่ อยู่ท่ามกลางคนผิด คุณไม่มีวันไปถึงจุดที่คุณต้องการได้ คุณเคยรู้สึกไหม คุณมีไฟ มี passion มีความฝัน แต่พอคุณแชร์มันให้บางคนฟัง คำตอบที่ได้กลับมาคือ เป็นไปไม่ได้หรอก อย่าคิดเยอะเลย อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว มันเสี่ยงไป ระวังจะล้มเหลว คนพวกนี้คือใครกัน เพื่อนที่ไม่เคยผลักดันคุณ แต่คอยบอกว่าคุณคิดเยอะไป ครอบครัวที่ไม่ได้สนับสนุน แต่กลับกลัวว่าคุณจะไปไม่รอด คนใกล้ตัวที่พยายามกดคุณไว้ เพราะไม่อยากให้คุณสูงกว่าพวกเขา แล้วคุณจะปล่อยให้พวกเขากำหนดชีวิตคุณเหรอ ลองคิดดู ถ้าวันที่อีลอน มัสก์บอกว่า เขาจะสร้างจรวดไปดาวอังคาร แล้วทุกคนบอกเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเขาฟังคำพูดนั้น วันนี้เราคงไม่มี SpaceX ถ้าวันที่สตีฟ จ็อบส์บอกว่า เขาจะเปลี่ยนโลกด้วย ไอโฟน แล้วคนรอบข้างบอกเขาว่ามือถือแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วถ้าเขาฟังคำพูดนั้น วันนี้เราคงไม่มี Apple ถ้าคุณปล่อยให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงของตัวเอง คุณจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดทุกคนออกจากชีวิต แต่คุณต้องแยกให้ออกว่าใครควรอยู่และใครควรไป คนที่ดึงคุณลง ควรออกจากวงโคจรชีวิตคุณ คนที่ทำให้คุณสงสัยในตัวเอง ควรถอยห่าง คนที่เอาแต่ดูถูก และไม่เคยสนับสนุน ควรปล่อยไป เพราะสุดท้าย ชีวิตคุณคือของคุณไม่ใช่ของใคร ลองถามตัวเองตรงๆ ถ้าตอนนี้ชีวิตฉันไม่ก้าวหน้า เป็นเพราะฉันอยู่ผิดที่หรือเปล่า คนรอบตัวฉัน เป็นคนที่ทำให้ฉันดีขึ้น หรือทำให้ฉันจมอยู่ที่เดิม ถ้าคำตอบมันชัดเจนในใจคุณแล้ว คุณรู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อ อย่าปล่อยให้ใครบางคนเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไปไม่ถึงฝัน ถ้าคุณอยากสำเร็จจงเลือกคนที่อยู่รอบตัวให้ดี เพราะคนที่อยู่กับคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ข้อที่สอง ตัดความกลัวการเปลี่ยนแปลงออกไป ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่มีไม่กี่คนที่กล้าลงมือเปลี่ยนแปลงจริงๆ คุณอาจเคยมีไอเดียดีๆ อยากเริ่มธุรกิจ อยากเปลี่ยนงาน อยากออกไปใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิม แต่พอคิดไปคิดมา คุณกลับถอยหลัง แล้วปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป แล้วทำไมเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะคุณกลัวหรือเปล่า กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าสิ่งที่คุณทำไร้สาระ กลัวว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแล้ว มันจะไม่ดีเท่าที่คิด แล้วคุณได้อะไรจากความกลัวนี้ ได้แต่ใช้ชีวิตซ้ำๆอยู่ที่เดิม เห็นคนอื่นเติบโตในขณะที่ตัวเองยังติดอยู่กับชีวิตแบบเดิมๆ มองย้อนกลับไปแล้วพบว่า รู้งี้ฉันน่าจะลองทำไปตั้งนานแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ลองคิดให้ดีอีกครั้ง คุณกำลังกลัวความเปลี่ยนแปลงจริงๆ หรือคุณแค่กลัวว่าคุณจะไม่มีทางกลับไปอยู่ในจุดที่สบายเหมือนเดิม หลายคนไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงหรอก แต่กลัวการออกจากคอมฟอร์ตโซน กลัวว่าต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ ต้องเหนื่อย ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน แต่ผมอยากจะบอกอะไรให้หนึ่งอย่าง ไม่มีใครสำเร็จได้ โดยอยู่แต่ในที่เดิมๆ คุณคิดว่าเจฟเบโซสร้างอเมซอนได้ยังไง เขาต้องกล้าลาออกจากงานประจำที่มั่นคง ทิ้งเงินเดือนที่ดี เพื่อกระโดดเข้าสู่โลกธุรกิจ ที่ไม่มีอะไรรับประกันว่าเขาจะรอด ถ้าเขากลัวและไม่กล้าลอง วันนี้อเมซอนคงไม่มีอยู่ คุณคิดว่า เจ เค โรลลิงได้เป็นนักเขียนระดับโลกยังไง เธอเคยล้มเหลว เคยถูกปฏิเสธ เคยยากจนจนไม่มีเงินซื้ออาหารให้ลูก แต่เธอเลือกจะก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้งเธอไว้ แล้วคุณล่ะ คุณยังจะปล่อยให้ความกลัวทำให้คุณพลาดโอกาสในชีวิตอีกกี่ครั้ง ลองนึกภาพตัวเองในอีกห้าปีข้างหน้า ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปบ้างไหม หรือมันจะยังเป็นแบบเดิม แบบที่คุณบ่นทุกวันว่า ทำไมฉันไม่ไปไกลกว่านี้ ความสำเร็จเป็นของคนที่กล้าจะเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ของคนที่กลัวแล้วหยุดอยู่ที่เดิม วันนี้คุณจะเลือกแบบไหน ข้อที่สาม ตัดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งออกไป คุณกำลังเสียเวลาไปกับอะไร คุณเคยบอกตัวเองไหมว่า เดี๋ยวค่อยทำ พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม ขอเวลาคิดอีกหน่อย แล้วเวลาผ่านไปหนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน สุดท้ายคุณก็ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย คุณรู้ตัวอีกทีก็มีคนที่เริ่มต้นไปก่อนคุณแล้ว มีคนที่ไม่ได้รอให้พร้อม แต่ลงมือทำไปแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็อยู่ไกลกว่าคุณ แต่คุณยังอยู่ที่เดิม นิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง คือศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จ มันทำให้คุณเชื่อว่า เดี๋ยวก็ยังมีเวลา แต่มันไม่เคยบอกคุณเลยว่า เวลาของคุณอาจหมดลงเมื่อไหร่ก็ได้ คุณคิดว่าสตีฟ จ็อบส์รอให้พร้อมก่อนสร้าง Apple ไหม และอีลอน มัสก์รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนเริ่มเทสลาหรือ SpaceX ไหม ไม่มีใครที่สำเร็จเพราะรอเวลา แต่พวกเขาสำเร็จเพราะสร้างเวลาขึ้นมาเอง ความจริงที่โหดร้ายก็คือ ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ไม่มีเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเริ่มต้น ไม่มีใครที่จะพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนลงมือทำ แต่คนที่สำเร็จกับล้มเหลวต่างกันตรงที่ คนสำเร็จเริ่มเลยแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่คนล้มเหลวรอให้ทุกอย่างพร้อม แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มอะไรเลย ลองคิดดู ถ้าคุณเริ่มทำสิ่งที่คุณคิดมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้ว วันนี้คุณจะไปไกลแค่ไหน แต่เพราะคุณผลัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยๆ คุณเลยยังอยู่ที่จุดเดิม ความจริงที่ต้องยอมรับคือ ไม่มีใครมาบังคับให้คุณทำอะไรได้นอกจากตัวคุณเอง คุณมีสองทางเลือก เริ่มทำเลยตอนนี้แม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ หรือถ้ารอให้ทุกอย่างพร้อม คุณก็จะเสียเวลาไปอีกเป็นปี และรู้ไหมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเลือกทางที่สอง พวกเขาปล่อยให้ตัวเองรอ ปล่อยให้พรุ่งนี้กลายเป็นปีหน้า และสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนั้น ลงมือทำซะตอนนี้ เพราะพรุ่งนี้ที่คุณรออาจไม่มีอยู่จริง ข้อที่สี่ ตัดการพยายามเอาใจทุกคนออกไป คุณเคยเหนื่อยกับการใช้ชีวิต เพื่อทำให้คนอื่นพอใจไหม คุณเคยต้องเปลี่ยนตัวเอง พูดในสิ่งที่ไม่ได้อยากพูด ทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ เพียงเพราะกลัวว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้คนอื่นจะไม่ชอบเราหรือเปล่า แล้วสุดท้ายคุณได้อะไรกลับมา บางครั้งคุณยอมทิ้งความต้องการของตัวเอง เพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่พอถึงเวลาที่คุณต้องการอะไร มีใครบ้างที่แคร์คุณ บางครั้งคุณทำดีกับบางคนจนสุดใจ หวังว่าเขาจะเห็นค่า แต่สุดท้ายพวกเขากลับไม่เคยเห็นความพยายามของคุณเลย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เพราะความจริงที่โหดร้ายก็คือ คุณไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจได้ ลองคิดดูในโลกนี้มีคนเป็นพันล้านคน แต่คุณกลับพยายามทำให้ทุกคนรู้สึกดีต่อคุณ คุณพยายามเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรผิด คุณพยายามระวังทุกคำพูดทุกการกระทำ คุณพยายามเป็นคนที่ทุกคนชอบ แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ต่อให้คุณเป็นคนดีที่สุด ใจกว้างที่สุด เสียสละที่สุด ก็ยังต้องมีใครบางคนที่ไม่พอใจคุณอยู่ดี บางคนจะมองว่าคุณดีเกินไป จนดูน่ารำคาญ บางคนจะมองว่าคุณไม่พอ ไม่เคยทำได้ดีพอสำหรับพวกเขา บางคนจะแค่อิจฉาคุณ ต่อให้คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม แล้วทำไมคุณต้องแคร์พวกเขาด้วย คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของทุกคน คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวเอง ไม่ใช่เพื่อทำให้ทุกคนพอใจ คุณอาจเคยพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง แต่ขอโทษนะ มันก็ยังไม่ดีพอสำหรับบางคนอยู่ดี ถ้าคุณเป็นคนเงียบเงียบ คนจะบอกว่าขี้อายไม่มีเสน่ห์ ถ้าคุณเป็นคนพูดเยอะ คนจะบอกว่าพูดมาก น่ารำคาญ ถ้าคุณมั่นใจในตัวเอง คนจะบอกว่าหยิ่งทะนงตัว ถ้าคุณอ่อนน้อมถ่อมตน คนจะบอกว่าไม่มีความมั่นใจ คุณเห็นไหม ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะต้องมีคนที่ไม่ชอบคุณเสมอ แล้วทำไมต้องแคร์คนที่ไม่แคร์คุณ เคยสังเกตไหมว่า คุณพยายามเอาใจคนที่แทบไม่เคยแคร์คุณ คุณพยายามทำให้บางคนชอบคุณทั้งที่เขาแทบไม่สนใจคุณเลย คุณพยายามเป็นคนที่ใครๆก็ยอมรับ แต่กลับลืมตัวเองไปเสียสนิท คุณกังวลว่า ถ้าฉันทำแบบนี้คนอื่นจะคิดยังไง แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ถ้าฉันไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วฉันจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองหรือเพื่อใคร ฟังให้ดี ชีวิตนี้มีเวลาจำกัด คุณจะปล่อยให้เวลาของคุณหมด ไปกับการทำให้ทุกคนพอใจ หรือทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ต้องการให้ทุกคนชอบ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดี การตัดการเอาใจทุกคนออกไป ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัว มันแปลว่าคุณกำลังเลือกใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากขึ้น คุณเลือกที่จะให้เวลากับคนที่สำคัญ ไม่ใช่เสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น และที่สำคัญที่สุด คุณเลือกที่จะรักตัวเองมากพอ จนไม่ต้องการการยอมรับจากทุกคนอีกต่อไป คุณควรใช้ชีวิตเพื่อใคร คุณมีชีวิตเดียว คุณจะใช้มันไปกับการทำให้ทุกคนพอใจ หรือจะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการจริงๆ คุณไม่มีทางหยุดเสียงวิจารณ์จากคนอื่นได้ แต่คุณสามารถหยุดแคร์มันได้ คุณไม่มีทางทำให้ทุกคนชอบคุณได้ แต่คุณสามารถเลือกให้ตัวเองมีความสุขได้ และเมื่อวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับมา คุณจะไม่เสียใจว่าทำไมฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อทำให้คนอื่นพอใจ แต่ไม่เคยใช้เวลาสักนิด เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข ตัดการพยายามเอาใจทุกคนออกไป แล้วใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ข้อที่ห้า ตัดข้ออ้างออกไป คุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆ หรือแค่พูดว่าคุณอยาก เพราะถ้าคุณยังเต็มไปด้วยข้ออ้าง คุณไม่มีวันไปถึงเป้าหมาย ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีเงินลงทุน ฉันยังไม่พร้อม ฉันกลัวล้มเหลว คุณพูดประโยคพวกนี้กับตัวเองกี่ครั้งแล้ว คุณใช้ข้ออ้างเหล่านี้มาหยุดตัวเองกี่ครั้งแล้ว และที่แย่ที่สุด คุณใช้มันมานานแค่ไหนแล้ว หนึ่งเดือน หนึ่งปี หรือทั้งชีวิต คุณต้องเข้าใจว่า ข้ออ้างไม่เคยพาคุณไปไหน มันไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น มันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้น มันไม่ได้ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเลยแม้แต่นิดเดียว มันมีหน้าที่เดียว คือทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม ถ้าคุณต้องการอะไรคุณต้องลงมือทำ ไม่ใช่หาข้ออ้าง คุณบอกว่าไม่มีเวลา แต่มือคุณเลื่อน ติ๊กต็อก ทุกวัน คุณบอกว่าไม่มีเงิน แต่คุณยังจ่ายเงินไปกับของไร้สาระ คุณบอกว่าคุณยังไม่พร้อม แล้วเมื่อไหร่คุณจะพร้อม ความจริงก็คือ คนที่อยากสำเร็จ หาทางทำ ส่วนคนที่ล้มเหลวหาข้ออ้าง ดูคนที่ประสบความสำเร็จสิ พวกเขาไม่เคยรอให้ทุกอย่างพร้อม พวกเขาไม่เคยรอให้โอกาสตกมาถึง พวกเขาสร้างโอกาสขึ้นมาเอง ถ้าเจฟเบโซสบอกว่า ฉันไม่มีทุนพอจะสร้างอเมซอน แล้วรอให้ใครมาให้ทุน วันนี้เราคงไม่มีอเมซอน ถ้าอีลอน มัสก์บอกว่า ฉันไม่รู้วิธีสร้างจรวด แล้วรอให้คนมาสอน วันนี้เราคงไม่มี SpaceX พวกเขาไม่มีข้ออ้าง พวกเขามีแค่ฉันจะทำมันให้ได้เท่านั้น ไม่มีใครสำเร็จได้ด้วยการรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ หลายคนคิดว่า ฉันจะเริ่มตอนที่ฉันพร้อม แต่ถามจริงๆ พร้อมที่คุณพูดถึงคือเมื่อไหร่ พร้อมตอนที่มีเงิน พร้อมตอนที่มีเวลาว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมตอนที่มั่นใจว่าตัวเองเก่งพอ ขอโทษนะ แต่มันจะไม่มีวันนั้น ถ้าคุณรอให้ทุกอย่างลงตัว คุณจะรอไปจนตลอดชีวิต เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ คนที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เริ่มต้นตอนที่ยังไม่พร้อมทั้งนั้น พวกเขาเริ่มทั้งที่ยังไม่มีเงินพอ พวกเขาเริ่มทั้งที่ยังไม่มีความรู้ทั้งหมด พวกเขาเริ่มทั้งที่ยังกลัว และไม่มั่นใจ แต่พวกเขาเริ่มและพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับมัน คุณไม่ต้องเก่งก่อน แล้วค่อยลงมือทำ คุณต้องลงมือทำก่อน แล้วคุณจะเก่งขึ้นเอง หยุดโทษสิ่งรอบตัว แล้วรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิต โทษสิ่งรอบตัวแทนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น ครอบครัวฉันไม่ได้รวย ฉันไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ เศรษฐกิจแย่เลยไม่มีทางสำเร็จ แต่ลองคิดดูดีๆ แล้วคนที่เคยลำบากกว่าคุณ ทำไมพวกเขาสำเร็จได้ แจ็คหม่าถูกปฏิเสธจากงานกว่า สามสิบ ครั้ง ก่อนจะสร้างอาลีบาบา โอปราห์วินฟรีเคยเป็นเด็กยากจนที่ถูกบอกว่า ไม่มีทางได้เป็นพิธีกร พันเอกแซนเดอร์เคยล้มเหลวเป็นร้อยครั้งก่อนจะสร้าง เค เอฟ ซี พวกเขาไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่ดีกว่าคุณ แต่พวกเขาเลิกหาข้ออ้าง และลงมือทำจริงๆ ความจริงคือถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเลิกโทษสิ่งรอบตัว และเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่มีใครมาเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น ไม่มีใครมาให้โอกาสคุณง่ายๆ ไม่มีใครจะช่วยคุณถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองก่อน คุณต้องเป็นคนสร้างโอกาสของตัวเอง อยากสำเร็จ ต้องตัดข้ออ้างออกจากชีวิตเดี๋ยวนี้ ถ้าบอกไม่มีเวลา ก็ต้องตื่นให้เร็วขึ้น ใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มค่า ถ้าบอกไม่มีเงิน ก็เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ฟรี ศึกษา หาความรู้ ฝึกทักษะ ถ้าบอกยังไม่พร้อม ก็เริ่มลงมือทำเลย แล้วพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้าบอกกลัวล้มเหลว ทุกคนก็เคยล้มเหลวทั้งนั้น คนที่สำเร็จคือคนที่ล้มแล้วลุก ไม่ใช่ล้มแล้วเลิก เลิกหาข้ออ้าง เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่สัปดาห์หน้า ไม่ใช่ปีหน้า แต่ตอนนี้เลย คุณมีสองทางเลือก คุณจะใช้ชีวิตต่อไปแบบเดิม เต็มไปด้วยข้ออ้าง นั่งดูคนอื่นสำเร็จ ในขณะที่ตัวเองยังติดอยู่ที่เดิม แล้วอีกห้าปีข้างหน้า คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วคิดว่า รู้งี้ฉันน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น หรือคุณจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ตัดข้ออ้างออกจากชีวิต ลงมือทำจริงๆ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ แล้วอีกห้าปีข้างหน้า คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วขอบคุณตัวเองที่ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ คุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องตัดข้ออ้างออกจากชีวิตตั้งแต่วันนี้ และนี่คือความจริงห้าสิ่งที่คุณต้องรับให้ได้ ชีวิตคุณเป็นแบบไหนในตอนนี้ ไม่ใช่เพราะโชคชะตา ไม่ใช่เพราะดวง ไม่ใช่เพราะใครมาขีดเส้นให้คุณ แต่เป็นเพราะตัวคุณเองที่เลือกใช้ชีวิตแบบนี้ คุณเลือกที่จะอยู่กับคนที่ฉุดรั้งคุณ คุณเลือกที่จะปล่อยให้ความกลัวขังคุณไว้ คุณเลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่ง และเสียเวลาทั้งชีวิตไปเรื่อยๆ คุณเลือกที่จะเอาใจทุกคนยกเว้นตัวเอง และที่แย่ที่สุด คุณเลือกที่จะหาข้ออ้างแทนที่จะหาทางทำ พอได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่คุณต้อง หยุดทำร้ายตัวเองด้วยการเลือกผิดๆ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตัดสิ่งที่ฉุดรั้งคุณออกจากชีวิต คุณอยากสำเร็จใช่ไหม คุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นใช่ไหม คุณอยากตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองใช่ไหม ถ้างั้น เริ่มจากห้าข้อนี้เลย ถ้าคนรอบตัวคุณทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่เคยสนับสนุนคุณ แต่กลับบอกให้คุณอยู่เฉยๆ เอาแต่ดูถูกความฝันของคุณ คุณต้องรีบถอยออกมาเดี๋ยวนี้ คุณไม่จำเป็นต้องตัดใครออกจากชีวิตแบบโหดร้าย แต่คุณต้องเลือกให้ดีว่าใครควรอยู่ในชีวิตคุณ คนที่ทำให้คุณเติบโต ควรเก็บไว้ คนที่ทำให้คุณจมอยู่ที่เดิม ควรตัดออก ไม่ต้องไปเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ เพราะถ้าพวกเขาแคร์คุณจริง คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายได้ ถ้าคุณยังกลัวที่จะก้าวออกจากจุดเดิม กลัวออกจากงานเดิมเพราะมันมั่นคง กลัวเริ่มต้นใหม่ เพราะไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหม กลัวความล้มเหลวจนไม่ได้แม้แต่ลอง แล้วไง ถ้าคุณปล่อยให้ความกลัวเป็นนายของคุณ อีกห้าปีข้างหน้าคุณก็จะยังอยู่ที่เดิม แล้วโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง อยากสำเร็จต้องกล้าก้าว เลิกถามว่าถ้าล้มเหลวล่ะ แล้วถามตัวเองว่าถ้าฉันไม่ทำ ฉันจะเสียโอกาสอะไรไปบ้าง คุณรู้ไหมว่า ทุกวันที่คุณผลัดวันประกันพรุ่ง คุณกำลังขโมยอนาคตของตัวเอง หนึ่งวันกลายเป็นหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์กลายเป็นหนึ่งเดือน แล้วคุณก็ลืมมันไปเลย อยากเริ่มอะไรให้ทำเลยตอนนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะมันจะไม่มีวันพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเวลาคือข้ออ้างของคนล้มเหลว เพราะคนที่อยากสำเร็จจริงๆ เขาหาเวลาไม่ใช่หาข้ออ้าง คุณจะปล่อยให้ปีนี้เป็นอีกปีที่คุณบอกตัวเองว่า รู้งี้ฉันน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ และความจริงคือ ไม่มีทางที่คุณจะทำให้ทุกคนชอบคุณได้ คุณทำดีก็มีคนไม่ชอบ คุณทำแย่ก็มีคนไม่ชอบ คุณไม่ทำอะไรเลย ก็ยังมีคนไม่ชอบอยู่ดี แล้วทำไมต้องเสียเวลาพยายามเอาใจพวกเขา ถ้ามีคนไม่พอใจในสิ่งที่คุณเป็น ก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของคุณ จงใช้เวลาที่มีไปกับคนที่รักและเข้าใจคุณ แทนที่จะเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณเลย ไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาส ไม่มีพรสวรรค์ ฟังดูคุ้นๆไหม เพราะนี่คือข้ออ้างที่คนส่วนใหญ่ใช้ และมันเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่ไปไหนเลยในชีวิต คนสำเร็จไม่เคยหาข้ออ้าง พวกเขาหาทางทำ ไม่มีเวลาก็ต้องตื่นเช้าขึ้น ไม่มีเงิน ก็ต้องหาโอกาสเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ ไม่เก่ง ก็ต้องฝึก ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด ไม่มีใครมาช่วยคุณ ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองก่อน อยากสำเร็จ ก็ต้องหยุดโทษทุกอย่างรอบตัว แล้วลงมือทำเลย แล้วคุณจะเลือกทางไหนในชีวิตนี้ หนึ่งเลือกใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วรอให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเอง ซึ่งมันจะไม่มีวันเกิดขึ้น สองเลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวนี้ ตัดทุกอย่างที่ฉุดรั้งคุณออกไป แล้วลุยให้สุดทาง คุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณเลือกข้อที่สอง คุณต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตให้ได้ ตัดคนที่ฉุดคุณลง ตัดความกลัวที่ขังคุณไว้ ตัดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ตัดการเอาใจทุกคนยกเว้นตัวเอง ตัดข้ออ้างที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ เพราะชีวิตนี้ คุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียว อย่าให้เวลาผ่านไปโดยที่คุณยังอยู่ที่เดิม อย่าให้อนาคตของคุณถูกขังไว้ ด้วยสิ่งที่คุณควบคุมได้ แต่แค่คุณไม่ยอมเปลี่ยน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่งตอนนี้เลย พิมพ์ลงในคอมเมนต์ว่า สิ่งแรกที่คุณจะตัดออกจากชีวิตคืออะไร ถ้าคุณกล้าพิมพ์ เท่ากับคุณกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว และอย่าลืม ถ้าคุณอยากเห็นคนรอบตัวคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น รีบแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขาดู แล้วช่วยกันลุยไปด้วยกัน วันนี้คุณอาจเป็นคนธรรมดา แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป